กจจายนาสูตรนโมตัสสะพระคาวะโตอาระหะโตาสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตสัสสะพระคาวะโตอาระหะโตาสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคาวะโตอาระหะโตาสัมมาสัมพุทธัสสะหนึ่งสนธิกันอโธอคระสัญญาโตา อาคราปาเทโยเอกาจตาลีสังตัดโธทันตาสระอาธาละหูมัตาเตโยรสา,าอันเยทีคาเสษาพยัญชนวะวาคาปัญจาปัญจโสมันตาอังอิตินิกหีตงังปราสมัญญาประโยเคปุพามะโทธทิตามาสรางสเรนาวิโยชเย นเยปรังยุเตอิติสันทิกะเปปัธโมกันโดสาราสเรโลปังวาปรโรอาสารุปากวาจาสวรนัางลุเตทีคังปุโโพจายาเมทันตาสาเทโสวะโมตุทันตานางสาโพจังติโททัศจาอิวัโนยังนาวา เทวาธิสาริปโภจาลโสอิติสันทิกัปเปทุติโยกันโดสราปกติพยัญชนะเสเรกว่าจีทีคังราสังโลปัญจัตตรากาโรปาระเวภพาวฐานเนวาเคโคสาโคสานางตติยาปัทมาอิติสันทิกัปเป ตาติโยกันโดอังพยัญชนะนิกะฮีตังวะขันตังวาวะเคเอเหียงสาเยจา่ามาธาสเรยาวามาธานาตาราลาจาขมาวาจีโอพยัญชนะนิกะฮีตันจาวาจีโลปังพยัญชะนะจาอโรวาสโรพยัญชะนะจา่า วิสัญโยโคอิติสันธิกัปเปจัตุทโถกันโดโคสเรปุทสาขโมกวาจีปาสาจันโตรโสอโพอภิอ,อ,อชโชอธิเตนะวาอิวันเนอติสาจันตาสากวาจีปฏิปฏิปฏปฏสาปุถสูพยัญชนเนโออวาสาอนุปฏิฐานนาง วุตายคาโตอิติสันที่กัปเปปัญจโมกันโดสันที่สุดตังนิติตัง